ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิ๋วนะคะ เป็นคนไข้เคสรีวิวของ Clearisma ค่ะ ค่ะ วันนี้เข้ามาติดอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็รับเครื่องมือจัดฟันใสค่ะ แล้วก็สอนการใช้แอปพลิเคชันค่ะ ค่ะ ตอนที่ติดเครื่องมือไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆเลยค่ะ ที่มาจัดฟันใสเพราะว่าฟันไม่เรียงตัวกันค่ะ ก็เลยอยากอยากให้ฟันเรียงสวยจะได้เพิ่มความมั่นใจเพิ่มบุคลิกภาพของตนเอง ค่ะ ที่เลือก Clearisma ก็เพราะว่าในเรื่องของราคาค่ะ ที่ค่อนข้างอยู่ในงบประมาณของเราที่ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาพบแพทย์ทุกเดือนค่ะ เข้าเพียงแค่สามครั้งเองค่ะ แล้วก็มีการรักษาผ่านแอปพลิเคชันค่ะ การทำการจำลองเป็นโมเดลสามมิติมาให้ค่ะว่าแต่ละเดือนฟันเราจะเคลื่อนไปอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ ก็มีความชอบแล้วก็พึงพอใจตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาทำที่ Clearisma ด้วยค่ะ แผนการรักษาอยู่ที่ สิบเอ็ด เดือนค่ะ ก็ถือว่าเร็วมากๆค่ะสำหรับใครที่มองหาคลินิกจัดฟันใสนะคะ ก็แนะนำที่เลยค่ะ Clearisma ค่ะ ตอนนี้มีเคสโปรโมชั่นรีวิวเหมือนเราเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจากปกติ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รีบๆสมัครเข้ามาเป็นเคสรีวิวกันนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ